การพูดถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในโลกการบินนั้น หลายประเทศทั่วโลกต่างพยายามพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารและการบินที่ทันสมัยที่สุดเพื่อสร้างความได้เปรียบและความมั่นคงในภูมิภาค แต่หนึ่งในประเทศที่น่าสนใจมากที่สุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา คือประเทศไทยเพราะเครื่องบินขับไล่ของกองทัพอากาศไทยไม่ได้เป็นเพียงอาวุธประจำการเพื่อการป้องกันประเทศเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงการพัฒนาในระดับที่ก้าวกระโดด การผสมผสานระหว่างวิสัยทัศน์ความมุ่งมั่นและการลงทุนในเทคโนโลยีที่ทำให้โลกต้องหันมาจับตามองว่ากำลังเกิดการปฏิวัติในโลกการบินขึ้นที่นี่ กองทัพอากาศไทยเริ่มต้นจากการมีเครื่องบินขับไล่รุ่นดั้งเดิมที่ใช้ในภารกิจพื้นฐาน เช่นการลาดตระเวนการคุ้มกันและการโจมตีเป้าหมายบนพื้นดินแต่เมื่อโลกเข้าสู่ยุคที่เทคโนโลยีการทหารเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความท้าทายไม่ได้อยู่เพียงแค่จำนวนเครื่องบินหรืออาวุธ แต่เป็นความสามารถในการทำงานร่วมกัน การใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัย และการเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์ ซึ่งตรงนี้เองที่เครื่องบินขับไล่ไทยได้พัฒนาไปสู่ระดับใหม่ จนถูกมองว่าเป็นการปฏิวัติในวงการการบิน เครื่องบินขับไล่ไทยรุ่นใหม่ที่เข้าประจำการมีจุดเด่นคือความสามารถแบบ multirole สามารถทำทั้งภารกิจการรบทางอากาศ การโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินและการสกัดกั้นได้ภายในลำเดียว การออกแบบไม่ได้มองแค่สมรรถนะทางด้านความเร็วและอาวุธ แต่ยังให้ความสำคัญกับระบบเรดาร์ที่มีความแม่นยำสูง สามารถตรวจจับเครื่องบินข้าศึกได้ไกลลบว่าที่เคยมีมา ระบบอาวุธนำวิถีที่ทันสมัยทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำโดยไม่ต้องเผชิญหน้าตรงๆ ซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบสำคัญในสนามรบยุคใหม่ สิ่งที่ทำให้การพัฒนาเครื่องบินขับไล่ไทยน่าทึ่งยิ่งกว่าคือการปรับตัวให้เข้ากับแนวคิดการรบสมัยใหม่ที่เน้น การรบเชิงเครือข่าย หรือ Network Centric Warfare หมายความว่าทุกลำไม่ใช่เพียงเครื่องบินโดดๆ แต่เชื่อมต่อกับระบบสื่อสารข้อมูลจากดาวเทียมระบบควบคุมการบินจากภาคพื้นและแม้กระทั่งการทำงานร่วมกับอากาศยานไร้คนขับ สิ่งเหล่านี้ทำให้กองทัพอากาศไทยก้าวเข้าสู่การรบที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพในระดับนานาชาติ การลงทุนด้านเครื่องบินขับไล่ของไทยยังเน้นไปที่การพึ่งพาตนเองในบางส่วน ทั้งในด้านการซ่อมบำรุงการฝึกนักบินและการพัฒนาชิ้นส่วนบางประเภทในประเทศเอง นักบินไทยได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มงวดตามมาตรฐานสากล การใช้เครื่องจำลองการบิน simulator ที่สมจริงช่วยให้สามารถเตรียมความพร้อมในสถานการณ์ต่างๆ ได้ตั้งแต่ก่อนขึ้นบินจริงสิ่งเหล่านี้ทำให้กองทัพอากาศไทยไม่เพียงมีเครื่องบินที่ทันสมัย แต่ยังมีบุคลากรที่พร้อมใช้ศักยภาพของมันได้อย่างเต็มที่ อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือบทบาทของเครื่องบินขับไล่ไทยในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การเข้าร่วมการฝึกซ้อมทางอากาศร่วมกับนานาชาติ เช่นการฝึกคอบราโกหรือการฝึกกับกองทัพอากาศประเทศพันธมิตร ทำให้กองทัพไทยได้รับประสบการณ์ตรงในการเผชิญหน้ากับเทคนิคการรบที่หลากหลาย การแลกเปลี่ยนความรู้ทางเทคโนโลยี และการสร้างเครือข่ายความร่วมมือที่แข็งแกร่ง สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงทำให้เครื่องบินขับไล่ไทยถูกยกระดับในเชิงสมรรถนะ แต่ยังกลายเป็นเครื่องมือทางการทูตในเชิงยุทธศาสตร์อีกด้วย เครื่องบินขับไล่ไทยยังถูกปรับปรุงเพื่อให้สามารถใช้งานในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างเหมาะสม ซึ่งภูมิประเทศและสภาพภูมิอากาศของภูมิภาคนี้มีความท้าทาย เช่นความชื้นสูงพื้นที่ป่าและภูเขาและสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว การออกแบบและการดูแลบำรุงรักษาจึงต้องมีมาตรการที่เฉพาะเจาะจงเพื่อให้มั่นใจว่าเครื่องบินจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพในทุกสถานการณ์ นอกจากสมรรถนะในการรบโดยตรงแล้ว การพัฒนาเครื่องบินขับไล่ไทยยังสะท้อนถึงการมุ่งสู่การเป็นศูนย์กลางการบินทางทหารในภูมิภาค การมีขีดความสามารถที่สามารถเปรียบเทียบได้กับประเทศชั้นนำไม่เพียงสร้างความมั่นใจในการป้องกันประเทศ แต่ยังทำให้ประเทศไทยมีบทบาทมากขึ้นในการรักษาสันติภาพ การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และการปฏิบัติการร่วมกับนานาชาติในกรณีฉุกเฉิน เมื่อมองในภาพรวมแล้วการที่ประเทศไทยสามารถพัฒนาเครื่องบินขับไล่จนถึงระดับนี้ได้ แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์การทหารของชาติ จากอดีตที่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีต่างชาติอย่างมาก ปัจจุบันไทยได้ก้าวไปสู่จุดที่มีความสามารถในการผสมผสานเทคโนโลยีจากต่างประเทศเข้ากับการพัฒนาภายในประเทศ และก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นสำคัญในเวทีการบินทหาร การปฏิวัติในโลกการบินที่กำลังเกิดขึ้นผ่านเครื่องบินขับไล่ไทย จึงไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ๆเท่านั้น แต่ยังเป็นการปฏิวัติทางความคิด การบริหารจัดการและการมองการไกลของผู้นำประเทศและกองทัพ เป็นการแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยสามารถยืนอยู่ในแถวหน้าได้ด้วยความสามารถของตนเองและความร่วมมือกับพันธมิตร เป็นการยืนยันว่ากองทัพอากาศไทยพร้อมที่จะก้าวสู่อนาคตที่ท้าทาย